ค่ะทุกคน มา วันนี้ก็เรากำลังเดิน เข้ามาในป่าอีกแล้วนะคะ มาเดินป่าขึ้นเขาค่ะ อากาศเย็นค่ะวันนี้อยู่ที่ 12-13 องศา นี่ไง ว้าว เราดู วันนี้เราจะมา ดูวิวตรงแม่น้ำนะคะ ตรง lake เดินมาไม่ไกลค่ะ วันนี้ขึ้นเขามานิดเดียว สวยมาก โอ้ ทุกคนอยากให้เห็น บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวยมากๆเลย ว้าว เพราะว่า ภูเขานี้ใบไม้เขาจะเปลี่ยนสีไงคะ โอ้โห สวย ให้ดูนะ แพนกล้องให้ดูก่อน สวยมากเห็นไหม ว้าว That's so beautiful มีที่ให้นั่ง ค่ะ แล้วบรรยากาศก็ดีมากด้วยค่ะ สุดยอดเลย ว้าว สวยมากเลยค่ะ